สวัสดีครับวันนี้พาชมอุปกรณ์สำหรับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เวลาไปฝึกอบรมแต่ละที่นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกดับเพลิงนะครับรองเท้าดับเพลิงถุงมือ ครับชุดดับเพลิงครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ เราจะเอาไปเพื่อฝึกให้กับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือว่าอปพลนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา ฝึก อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลดงขวาง ครับองค์การบริหารส่วนตำบลดงขวาง หลักสูตรจัดตั้งอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน แท่น ดับเพลิงแท่นฝึกดับเพลิง มีอุปกรณ์กับหลายอย่าง กว่าที่จะเป็นทีมดับเพลิงนะครับ กว่าที่จะเป็นอาสาสมัครได้ก็ต้องผ่านการฝึกอบรม ไม่ใช่น้อยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะนำมาให้อปพลได้ มีความรู้กัน อันนี้เป็นแท่นดับเพลิงนะครับ แท่นเพลิงนะครับ อันนี้ผ่านมาแล้ว เป็นร้อยๆงาน ครับ อันนี้อุปกรณ์เตรียมฝึกให้กับอปพล
อันที่สองที่ให้ท่านได้ลองเล่นดูวันนี้ก็คืออันที่สามก็คือพับสายง่ายๆเลย ที่ผมถามว่าที่บ้านท่านสายมันพับได้ไหม
ถ้าสายมันอ่อนนะครับสายมันอ่อนนะครับ เราสามารถหักได้นะครับ เป็นการตัดนะครับ ตัดเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงนะครับ
มันก็อ่อนแล้วนะมันไม่ร้อนหรอกแต่ว่า
เรา สร้างถ้าไปนี้ถ้าไม่มั่นใจเงี้ยไฟจะมาหาเรา
แล้วก็อย่ายกนิ้วขึ้นสูงเพราะว่าเราสังเกตว่า
ระยะของการเผาไหม้ นะครับ สังเกตนะ มันจะมีระยะอยู่ มันจะไม่มีไฟติด
ช้าๆนะ
นะครับ
รีบนะครับ แล้วก็อย่าดึง สายเข้าหาตัวเองนะครับเพราะว่าเปลวไฟมันจะย้อนเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็ดูทิศทางลมด้วยนะครับ ช้าๆครับไม่ต้องรีบ
เคยคุ้นชินกับเขาเพราะว่าให้รู้จักเขาให้มากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะไปเจอลูก
ลมย้อนกลับคืนครับลมย้อนกลับคืน อ้อมหลังอ้อมหลังฮะ
ไม่ต้องเที่ยวนะ
ก็เป็นขึ้นสารถ้ามันโดนเยอะๆลงจะ
เราทำเองมันเนาะ
ทีเดียวเลยครับทุกคน
เดียวเลยครับ
ผมเคมีนะนี่คุณภาพดีจริงๆ